มีคำถามมากมายเลยนะคะว่าใช้กี่เซตคะถึงจะเห็นผลอะไรเงี้ยเป็นคำถามที่หาคำตอบไม่ได้เลย คือตัวเองเนี่ยไม่กล้าการันตีให้ใครเลยว่ากี่เซตถึงจะเห็นผล เอาตามความจริงจากที่แม่ค้าเคยใช้มานะคะ ตั้งแต่สมัยที่เซรั่มยังไม่เปิดตัวมานะคะ ใช้ครีม Lucen มากระปุกที่ 15 แล้วตอนนี้ แต่ว่าตอนที่เริ่มใช้นะคะตอนที่เริ่มใช้คือเซรั่มเนี่ยใช้มาแล้วขวดหนึ่งนะแต่ขณะนั้นที่เซรั่มยังไม่มีเราใช้ครีมมาเท่าที่แบบว่าตั้งใจใช้แบบใช้อย่างมีวินัยทาเช้าเย็นเลย แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำคัญมากคือความชุ่มชื้นนะคะ ความชุ่มชื้นสำคัญมากๆนะคะ แล้วก็เป็นตัวที่เสริมเกราะป้องกันผิวของเราให้ผิวของเราแข็งแรงขึ้นนะคะ เมื่อผิวของเราแข็งแรงขึ้น สารสกัดที่เข้มข้นที่ใส่มาแบบจัดเต็มแบบเนี้ยจะทำงานได้ดีมากขึ้น จะเสริมฤทธิ์กันมากขึ้นนะคะ แล้วก็ฝ้าจะผลัดได้เร็วขึ้น อีกหนึ่งที่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือกันแดดค่ะ กันแดดมีความสำคัญมากในการปกป้องผิวของเรานะคะ ทุกคน แล้วคำถามที่ถามว่ากี่เซตคะถึงจะเห็นผล บอกเลยว่าขึ้นอยู่กับลูกค้าค่ะ ขึ้นอยู่กับการมีวินัยในการทาครีมของลูกค้า ขึ้นอยู่กับการที่จะทำให้ผิวของลูกค้าแข็งแรง เมื่อผิวลูกค้าแข็งแรงเมื่อไหร่ ผิวจะดีขึ้นเมื่อนั้นค่ะ อันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกจริง ๆ นะ แล้วก็แต่ถ้าถามว่าแม่ค้าเริ่มดีตอนไหนคะ อย่างเงี้ยโอเคไหมคะตอบได้ เพราะว่าเป็นคนที่ใช้จริงถูกไหมคะ เริ่มที่ฝ้าที่แบบเห็นชัดเจนเลยว่าจางลงเนี่ยประมาณกระปุกที่ 8 ที่ 9 นะคะ แต่ใช้แค่ครีมอย่างเดียวนะ แต่ตอนนี้เรามีเซรั่มแล้ว ใครที่บอกว่าอยากให้มันผลลัพธ์มันแบบ จึ้งๆเลยแบบว่าแบบเห็นชัดเจนแบบเพิ่มเติมเลย อยากให้ใช้คู่กันแบบนี้เลย เช้าเย็นเช้าเย็นอย่างมีวินัยนะคะ ลองดูได้1 ถึง 3 เดือนเนี่ยยังไงก็ต้องมีผลลัพธ์แน่นอนนะ ลองดูกันได้ค่ะ